ไปจับตาพร้อมกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณติภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภา คุณธีรวัฒน์ค่ะ
ดูจากตอนนี้เองปัจจัยพื้นฐานดูเหมือนว่าจะมีข่าวที่ไม่ค่อยจะส่งผลดีต่อราคาทองคำสักเท่าไหร่นักนะครับ ตอนนี้ลงทุนทองคำดูแต่เทคนิคอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าจะเห็นได้จากราคาทองคำเองไม่ค่อยได้ตามข่าวตัวไหนมากนัก ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศอย่างที่คุณพีรวัฒน์บอกก็คือว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมามีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่งออกมาอยู่ที่ประมาณแสนกว่าตำแหน่ง ซึ่งถือว่าดีมากนะคะ กว่าที่คาดไว้
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกตัวเลขคาดไว้อยู่แค่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าตำแหน่งเท่านั้นเองนะคะ แถมตัวเลขการว่างงานก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอหลังตัวเลขประกาศออกมาแล้ว ราคาทองคำมีการย่อลงไปบ้างแค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะคะ ดังนั้นเองจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ราคาทองคำเองตามไม่ค่อยได้ตามปัจจัยตัวไหนเท่าไหร่นักนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราถ้าเราหันกลับมามองในในแง่ของเทคนิคเองนะคะ ในวันนี้เองราคาทองคำเองแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ ส่วนแนวรับนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ถ้าหลุดแนวต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คืออาจจะต้องมาดูกันว่าราคาทองคำเองจะสามารถทะลุจุดสูงสุดเดิมที่สำหรับสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่า ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไฮเดิมที่เขาทำไว้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าในสัปดาห์นี้ยังไม่สามารถผ่านที่แนว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เหรียญได้ โอกาสที่จะย่อลงไปด้านล่างมีค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ โดยที่อย่างที่บอกรับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็รับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญค่ะ
ถ้าเราจะดูอ้างอิงจากสัญญาณทางเทคนิคด้วยจะดูยูโรก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะมันก็ไม่สอดคล้องกันเหมือนกัน
ค่ะ ในสัปดาห์นี้เองค่ะ ของทางยูโรมีน้ำหนักกับทองคำไม่มากนักนะคะคุณโสภา คือข่าวที่อยากจะต้องดูเนี่ย คือถึงแม้ว่า เอ่อ จะไม่มากนัก แต่ก็ยังแนะนำให้ติดตามข่าว ซึ่งเป็นข่าวสำคัญของทางฝั่งสหรัฐเองนะคะ ที่จะมีในสัปดาห์นี้ก็มีสองเรื่องด้วยกันเลย เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คืออาจจะต้องจับตาดูว่าสุดท้ายแล้วทางเฟดจะมีการโยกจำนวนเงิน เอ่อ ตัว Operation Twist เข้ามาเป็นการเพิ่มวงเงินให้กับ คิว อี สาม หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีการโยกวงเงินก้อนนั้นขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาทองคำอาจจะมีการดีดตัวขึ้นมานะคะ แต่อีกข่าวนึงก็คือข่าวในเรื่องของ Fiscal Cliff หรือว่าในเรื่องของหน้าผาทางการคลังเอง อาจจะต้องดูว่าในการประชุมในสัปดาห์นี้จะสามารถหาข้อยุติลงได้ไหมนะคะ ซึ่งเป็นข่าวที่เราก็พูดกันมาในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาแทบจะทุกวันเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าหาข้อสรุปออกมาได้ มองว่าตัวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวที่กดดันทำให้ราคาทองคำสามารถย่อลงต่อได้ค่ะ
ในก่อนหน้านี้คนที่เคยเปิดสถานะ long position เอาไว้แนะนำยังไงดีครับคุณจิภาครับ
คือเรามองว่าในสัปดาห์นี้นะคะ การถ้าราคาทองคำดีดตัวขึ้นไปเนี่ย คือจะต้องผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญก่อน ซึ่งถ้าแนวนี้ไม่สามารถผ่านได้โอกาสที่จะย่อลงต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มีค่อนข้างมากนะคะ ก็คือจุดที่อาจจะต้องตัดขายออกไปก็อยู่ที่ใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ หรือว่าตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนะคะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างถ้าเรามามองอีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณพิรวัตร คืออย่างตอนนี้เองเนี่ย ถ้าเป็นฝั่งในแง่ของฝั่ง Real Demand เอง จะเห็นได้ว่าตัวเลขการนำเข้าของประเทศจีนในในช่วงประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มขยับขึ้นแล้วนะคะเลยเป็นการคาดการณ์ว่าอาจจะเริ่มมีการทยอยซื้อขายเพิ่มขึ้น
ครับ
หลังจากที่เอ่อใกล้จะเข้าเทศกาลช่วงเอ่อเทศกาลตรุษจีนช่วงกุมภาพันธ์นะคะ เลยทำให้ตอนนี้เองในแง่ของ Real Demand เองก็มีการทยอยสะสมด้วย ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่สนับสนุนทำให้อาจจะเป็นแรง support ที่ทำให้ถ้ามีการย่อตัวของราคาทองคำเองอาจจะย่อได้ไม่มากนักค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ดูเอาไว้นะคะ ว่าแนวต้านนี้สามารถผ่านไปได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไปไม่ได้อาจจะยุบย่อลงมา แนวรับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย แนวรับถัดไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ส่วนทางด้าน